ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ประกาศพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบในครั้งนี้ พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องเตือนภัยพิบัติกับวันเสาร์ที่ หก สิงหาคม โดยล่าสุดในวันนี้ ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ออกประกาศแจ้งเตือน พื้นที่จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบ จากฝนตกหนักจนถึงหนักมาก และคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามัน เป็นฉบับที่สอง กระทบ เจ็ดถึงเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือทางตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณเวียดนามทางตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก ฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มไว้ด้วย โดยพื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบ ในบางพื้นที่มีดังนี้ ภาคเหนือ วันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน ลำปาง ตาก อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ภาคกลาง บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี นครสวรรค์ อุทัยธานี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนบริเวณภาคใต้ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต ส่วนวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคเหนือ เน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก ตาก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แปด สิงหาคมเน้นบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนพื้นที่ภาคกลาง แปด สิงหาคมเน้นบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี อุทัยธานี นครสวรรค์ พระนครศรีอยุธยา นครปฐม ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก แปด สิงหาคม เน้นบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนพื้นที่ภาคใต้ แปด สิงหาคม เน้นบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ส่วนวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พื้นที่ภาคเหนือจะเน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก ตาก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เน้นบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู ขอนแก่น มหาสารคาม ชัยภูมิ นครราชสีมา ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนพื้นที่ภาคกลาง เก้า สิงหาคม เน้นบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และกรุงเทพมหานครปริมณฑล ส่วนภาคตะวันออก เก้า สิงหาคม เน้นบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนพื้นที่ภาคใต้ เก้า สิงหาคม เน้นบริเวณจังหวัดระนอง และพังงา รวมถึงนะครับ สำหรับบริเวณภาคใต้ คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้น ทะเลอันดามันทางตอนบน จะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบนห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันทางตอนบน ควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า สิงหาคมนี้ ขอให้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องนะครับ ส่วนพื้นที่ฝนในวันนี้ หก สิงหาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า ปัจจัยของฝนนะครับในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ร่องมรสุมมีกำลังอ่อน พาดผ่านเมียนมา และภาคเหนือทางตอนบน หย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมลาวตอนบน เวียดนามตอนบน ดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังปานกลาง ปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ประเทศไทยจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณภาคเหนือ อีสาน ตะวันออก ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ฝนสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับ และคลื่นลมจะเริ่มมีกำลังแรงขึ้น จากทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางนะครับ คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝน คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบน คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร จากนั้น เจ็ดถึงเก้า สิงหาคม ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนบน อีสานตอนบน และหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมเวียดนามทางตอนบน ดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ทะเลอ่าวไทยและประเทศไทย ให้มีกำลังแรงขึ้น ทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบนห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า สิงหาคม พยากรณ์อากาศพื้นที่ภาคเหนือ ในวันนี้ หก สิงหาคม ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณแม่ฮ่องสอน ตาก เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณหนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ร้อยเอ็ด มุกดาหาร ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ส่วนพื้นที่ภาคกลาง ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ภาคตะวันออก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนพื้นที่ของบริเวณกรุงเทพมหานครปริมณฑล ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ตกได้ในบางเขตบางพื้นที่ ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ นครศรีธรรมราช สงขลา ยะลา และนราธิวาส ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร และตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ตั้งแต่พังงาขึ้นมาทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่ภูเก็ตลงไป ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร โดยนะครับในวันนี้ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจากร่องมรสุมมีกำลังอ่อนพาดผ่านเมียนมาและภาคเหนือทางตอนบน หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมลาวตอนบนและเวียดนามตอนบน จึงทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังปานกลาง จากนั้นในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป เจ็ดถึงเก้า สิงหาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ บวกกับร่องมรสุมที่จะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือและภาคอีสานทางตอนบน หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมเวียดนามทางตอนบน จึงทำให้มีฝนตกหนักจนถึงหนักมากในบางพื้นที่ และคลื่นลมจะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ ชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงนี้ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ